เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะไทยนำเข้าแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมากลุ่มแรกตาม MOU แก้ไขปัญหาการลักลอบเข้าเมืองและขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศผ่านศูนย์แรกรับเข้าทำงานและสิ้นสุดการจ้างจังหวัดระนองแล้วจำนวน222คนนายสมพงษ์แก้ววันดีจัดหางานจังหวัดระนองเปิดเผยว่ากรมจัดหางานโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดระนองได้ดำเนินการรับแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมามาทำงานกับนายจ้างในประเทศตาม MOU ผ่านเข้าศูนย์แรกรับเข้าทำงานและสิ้นสุดการจ้างจังหวัดระนองเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศในการบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานของนายจ้างสถานประกอบการและเพื่อให้คนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาสามารถเข้าสู่ระบบการจ้างงานตามกฎหมายประเทศไทยได้อยู่ในราชอาณาจักรและทำงานอย่างถูกต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่ต้องหลบซ่อนและได้รับสวัสดิการตามสิทธิพึงมีซึ่งการรับแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาเข้ามาทำงานในประเทศครั้งนี้เป็นกลุ่มแรกจำนวน222คนมีสถานประกอบการจำนวน3แห่งได้ยื่นขออนุญาตจ้างคนต่างด้าวตามระบบ MOU คือบริษัท GNDA ไทยฟู้ดจำกัดจำนวน30รายบริษัทนวรัตนพัฒนาการจำกัดมหาชนจำนวน92รายและบริษัทยูนิคเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชนจำนวน100รายแรงงานต่างด้าวทั้งหมดได้แสดงหลักฐานตามหลักเกณฑ์ที่ได้กำหนดไว้อย่างครบถ้วนและผลการตรวจไม่พบเชื้อโควิด -19 แต่อย่างใดณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน